เฝ้ากราบกรานพระผู้ทรงชัยจิตผ่องใสไมตรีปรีดา โมทนาพระเจ้าทั่วกัน เชิญน้องพี่ขับเพลงประสานร่วมสมานน้ำใจต่อกัน จวบถึงวันฟ้าองค์ทรงธรรม หนึ่งในองค์พระเจ้าหนึ่งเดียวร่วมกลมเกลียวสมัครสมาน รวมขับขานร้องเพลงยินดี กราบพระองค์พระผู้มี เชิญน้องพี่กับเพลงประสาน ร่วมสมานน้ำใจต่อกัน จวบถึงวันฟ้าองค์ทรงจำ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้เราฉลองนักบุญบาโทโลมิวอัครสาวก พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย
ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้าในสวงสวรรค์
และมนุษย์ที่พระองค์โปรดปรานจงประสบสันติสุขบนแผ่นดิน
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอถวายพระพรแด่พระองค์
ขอกราบนมัสการพระองค์
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
ขอขอบพระคุณเพราะพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระราชาสวรรค์
ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียว
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดาและทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเถิด
พระองค์ผู้ประทับเบื้องขวาพระบิดาทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
พระองค์ผู้เดียวสูงสุด
ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้าอาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดทำนุบำรุงความเชื่อของข้าพเจ้าทั้งหลายให้เข้มแข็ง ดังที่อัครสาวกบาโทโลมิวได้มีความเชื่อ ซื่อสัตย์ต่อองค์พระบุตรอย่างจริงใจ ขอท่านช่วยวอนขอพระองค์โปรดให้พระศาสนจักรเป็นเครื่องหมายนำความรอดพ้นมาให้ชนชาติทั้งหลายด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
บทอ่านจากหนังสือวิวรณ์ ทูตสวรรค์องค์หนึ่งกล่าวกับข้าพเจ้าว่า มาเถิด ข้าพเจ้าจะดูสตรีที่เป็นเจ้าสาวของลูกแกะ ทูตสวรรค์นำข้าพเจ้า เดชะพระจิตเจ้าไปบนภูเขาสูงใหญ่ลูกหนึ่ง ชี้ให้ข้าพเจ้าเห็นนครเยรูซาเล็ม นครศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งกำลังลงมาจากสวรรค์มาจากพระเจ้า นครนี้มีพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า มีความสุขใสเหมือนเพชรพลอยล้ำค่า คล้ายแก้วมณีโชติช่วงเป็นผลึกสดใส มีกำแพงสูงใหญ่ ประตู12ประตู แต่ละประตูมีทูตสวรรค์ประจำอยู่ และมีชื่อจารึกไว้ คือชื่อตระกูลอิสราเอล12ตระกูล ทางทิศตะวันออกมี3ประตู ทางทิศเหนือมี3ประตู ทางทิศใต้มี3ประตู และทางทิศตะวันตกมี3ประตู กำแพงเมืองตั้งอยู่บนฐานศิลา12ฐาน บนฐานศิลานั้นมีชื่อของบรรดาอัครสาวกทั้ง12องค์ของลูกแกะ พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้สิ่งสร้างทั้งมวลสรรเสริญพระองค์ ขอให้ผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ ถวายพระพรแด่พระองค์ เขาจะพูดถึงพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระอาณาจักรของพระองค์ และเล่าถึงพระอานุภาพของพระองค์
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
บุตรแห่งมนุษย์จะได้รู้ถึงพระอานุภาพของพระองค์ พระสิริรุ่งโรจน์และความรุ่งเรืองแห่งพระอาณาจักรของพระองค์ พระอาณาจักรของพระองค์เป็นอาณาจักรที่ดำรงอยู่ตลอดไป อำนาจปกครองของพระองค์คงอยู่ทุกยุคทุกสมัย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงซื่อสัตย์ต่อพระสัญญาทุกถ้อยคำของพระองค์ ทรงความรักมั่นคงในกิจการทั้งหลายของพระองค์
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ออก ประทานอาหารให้สิ่งมีชีวิตทั้งมวลได้กินจนอิ่ม องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเที่ยงธรรมในการกระทำทั้งหลายของพระองค์ ทรงความรักมั่นคงในกิจการทุกอย่างของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่ใกล้ชิดทุกคนที่เรียกขานพระองค์ ทุกคนที่เรียกขานพระองค์ด้วยใจจริง พระองค์ทรงตอบสนองความปรารถนาของทุกคนที่ยำเกรงพระองค์ ทรงฟังเสียงร้องขอความช่วยเหลือ และทรงช่วยเขาให้รอดพ้น
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา ลูยา
พระอาจารย์ พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นฟิลิปพบนาธานาเอลและบอกเขาว่า เราพบผู้ที่โมเสสและบรรดาประกาศกเขียนไว้ในพระคัมภีร์แล้ว ผู้นั้นคือพระเยซูบุตรของโยเซฟชาวนาซาเรต นาธานาเอลจึงพูดกับฟิลิปว่า จะมีอะไรดีมาจากนาซาเรตได้หรือ ฟิลิปตอบว่ามาดูสิ พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นนาธานาเอลเข้ามาเฝ้าจึงตรัสกับเขาว่า นี่คือชาวอิสราเอลแท้เป็นคนไม่มีมารยา นาธานาเอลทูลถามว่า พระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าได้อย่างไร พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ก่อนที่ฟิลิปจะเรียกท่านเราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อ นาธานาเอลทูลตอบว่ารับบี พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล พระเยซูเจ้าตรัสว่าท่านเชื่อเพราะเราพูดว่า เราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อหรือ ท่านจะเห็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก และพระองค์ตรัสเสริมว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านจะเห็นท้องฟ้าเปิด และจะเห็นบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้า ขึ้นลงรับใช้บุตรแห่งมนุษย์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
วันนี้เป็นวันฉลองนักบุญบาโทโลมิวหนึ่งในบรรดาอัครสาวกที่พระเยซูเจ้าได้ทรงเลือก มีเรื่องเล่าว่าเป็น ความช่วยเหลือของนักบุญบาโทโลมิวเป็นความเชื่อของเมืองเล็กๆในอิตาลีทางตอนใต้ วันหนึ่งมีการฉลองแล้วก็นักบุญบาโทโลมิวก็ เป็นรูปของท่าน แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควร ชาวบ้านก็แห่รูปนักบุญบาโทโลมิวออกมารอบวัดและแห่ไปในเมือง ขณะที่กำลังแห่ไปนั้นอยู่ดีๆรูปก็มีน้ำหนักมากขึ้น มากจน ผู้ที่แบกรูปนั้นแบกไม่ไหวต้องวางรูปนั้นลง ก็รวมพลังกันแบกกันอีก เมื่อเริ่มแบกก็รู้สึกว่ามันหนักแล้วก็แบกต่อเดินต่อไปไม่ไหวทำอย่างนี้อยู่หลายครั้ง แบกไปไม่ได้ ที่สุด ก็เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็วัดที่พวกเขาจะต้องแห่นักบุญบาโทโลมิวกลับไปนั้นก็พังทลายลง เป็นอัศจรรย์ที่ทำให้คนรู้สึกว่านี่เป็นความช่วยเหลือถ้าว่าพวกเขาเหล่านั้นเดินแห่ไปตามปกติก็จะกลับไปในวัดและวัดที่พังทลายลงนั้นก็คงจะทำให้คนตายจำนวนมาก จะมีเรื่องเล่าอีกว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพวกนาซีอยากจะ เอา รูปของท่านเนี่ยซึ่งมีน้ำหนักมากเนี่ยเอาไปหลอมทำเป็นโลหะเพื่อใช้แทนเงิน ปรากฏว่าเมื่อยกรูปของท่านไปแล้วก็จะไปหลอมนั้นรูปที่หนักนั้นก็กลายเป็นว่าเป็นมีรู้สึกว่ามันเบาจนไม่มีคุณค่าอะไร ฐานนาซีจึงไม่ได้เผาทำลายรูปนั้นไป นี่เป็นเรื่องเล่ากันอัศจรรย์เกี่ยวกับท่านนักบุญบาโทโลมิว พระเยซูเจ้าเองได้พบกับบาโทโลมิวสั้นๆและเชื่อว่าบาโทโลมิวก็คงอยู่ใกล้ชิดกับพระเยซู จนวันที่พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ แต่ว่าหลังจากนั้นนักบุญบาโทโลมิวก็เล่ากันว่าได้ออกไปประกาศคำสอนของพระเยซูไปถึงอินเดีย และท่านตายเป็นมรณสักขี ในรูปตำนานเล่ากันว่าท่านได้ถูกถลกหนัง ฉะนั้นรูปของนักบุญบาโทโลมิวจึงเป็นรูปของท่านถือเหมือนกับหนังของท่านเองแล้วก็มีถือมีดด้วย ยืนยันความเชื่อจนตาย วันนี้พระศาสนจักรให้เราได้คิดถึงนักบุญอีกท่านหนึ่งซึ่งเราไม่ค่อยได้รู้จักมากมายนัก แต่ก็เป็นผู้ที่ ได้ดำเนินชีวิตประกาศคำสอนของพระเยซูไปในที่ต่างๆที่ท่านได้ไปในที่ไกลๆด้วย วันนี้เรา ควรขอท่านนักบุญบาโทโลมิวได้อยู่กับพวกเราทุกคน ให้เรานั้นได้ มีความกล้าหาญ ที่จะประกาศความเชื่อในพระเยซู การประกาศความเชื่อในพระเยซูอาจจะไม่ได้เป็นที่รับรู้รู้จักของคนมากมายนัก แต่เราแต่ละคนเรารู้ตัวเราเองว่า เรา ล้วนเป็นผู้ที่พระเยซูเจ้าเองทรง เรียกและเลือกและคาดหวัง อยากจะให้เรานั้นได้ทั้งติดตามด้วยชีวิตเราเองและประกาศความเชื่อในพระเยซูอย่างจริงจัง ขอท่านนักบุญบาโทโลมิวได้ช่วยพวกเราทุกคน เติมไฟแห่งความร้อนรนที่จะดำเนินชีวิตและประกาศ ความเชื่อในพระเยซู อาจจะไม่ได้เป็นที่รับรู้รู้จักก็ไม่เป็นไรแต่ ขอท่านได้ช่วยให้เราได้มีจิตใจเหมือนกับท่าน ร้อนรนอยู่เสมอ ที่จะนำความเชื่อและความรักของพระนั้นไปสู่ บุคคลที่เราอยู่ด้วย ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มจุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายฉลองนักบุญบาโทโลมิวอัครสาวก และทูลถวายบูชาสรรเสริญพระองค์เป็นเกียรติแด่ท่าน ขอท่านนักบุญช่วยวอนขอพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคล ที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า พระองค์ท่านทรงแต่งตั้งบรรดาอัครสาวกเป็นรากฐาน ให้พระศาสนจักรตั้งมั่น เป็นเครื่องหมายแสดงความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ในโลกนี้ จะได้สอนมนุษย์ให้รู้จักความจริง อันเป็นหนทางนำไปสู่สวรรค์ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดี พร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามของพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกาย และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสตเจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออก ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้ว พระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศว่าธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
คืนพระชนชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชน และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญยราศีนิโคลัส และบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจน แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาป และปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับมัดจำสำหรับความรอดพ้นนิรันดร ในโอกาสฉลองนบุญอัครสาวกบาโทโลมิวแล้ว ขอกราบวอนพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้รับความช่วยเหลือทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้าด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหน้า248ขอข้าบาทได้เยี่ยมกลายสู่สันติไม้ ตามพระวาจาพระองค์ เพราะดวงตาข้า ง มองตรง เห็นดังจำนง ความรอดที่พระประทาน ความรอดซึ่งพระจัดการ ทรงเตรียมไว้นานเพื่อมอบแก่ประชากร เป็นสิริโรจน์อันขจร สมดังพระพรแห่งอิสราเอลชาวชน สิริ ขอบันดาลดล พระบิดาแห่งสกล ผู้ซึ่งตรัสเรียกข้ามา สิริ